สรยุทธกำลังใจสำคัญของไบรท์ จากกรณีคุณแม่มนทิรา จันทร์พุฒ มารดาของไบรท์ พิชญทัฬห์ ผู้ประกาศข่าวรายการเรื่องเล่าเช้านี้ได้เสียชีวิตแล้วอย่างสงบโดยโรคมะเร็งท่ามกลางความอาลัยของคนในครอบครัว ล่าสุดวันที่ 23 มีนาคม สรยุทธ สุทัศนะจินดา อดีตผู้ประกาศข่าวคนดังได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพไปร่วมงานสวดอภิธรรมคุณแม่ของไบรท์ พร้อมระบุข้อความว่า อาลัยคุณแม่มนทิราเป็นกำลังใจให้น้องไบรท์และครอบครัวจันทร์พุฒแม่ไปสบายแล้วแต่แม่ก็จะอยู่กับน้องตลอดไปนะ ด้านสาวไบรท์ก็มาตอบกลับว่า หนูขอบคุณพี่ยุทธมากๆนะคะสำหรับกำลังใจและความปรารถนาดีที่มีให้หนูเสมอ โดยเฉพาะในช่วงเวลาแบบนี้ ดีใจที่สุดที่พี่ยุทธออกมาได้ทันมาเยี่ยมแม่ ขอบคุณพี่ยุทธมากๆจากใจค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับขอบคุณครับ